คำสมิดา วันหลังมาใหม่นะคะ
พี่จอย
อันยังไงสิย
อุ้ยอะไรคะพี่จอยร้านนี้ไม่ขายกาแฟแล้วเปลี่ยนมาขายอาหารเกาหลีแล้วคะ
โอ๊ยไม่ใช่ค่ะน้องเอ๊ะคืออย่างนี้พี่ชอบหนังเกาหลีมากอยากเป็นดาราเกาหลีชอบชอบชอบค่ะ
โอ้ยไม่ได้ชอบธรรมดานะ นี่ก็คือก็ต้องดูแต่ซีรีส์เกาหลีกลางวันยังเปิดเพลงเกาหลีอีกลูกค้าจะหนีไปโซหมดแล้ว
เกาหลีต้องคนนี้เลยค่ะน้องแมงมุม
อะไร อันยองอาเซโย
อ่าตัวจริงเสียง
มาเลย
ยืนเลย
อันยองอาเซโยคอเดียวกันอย่างนี้
แล้วมีชื่อเกาหลียัง
ยังไม่มีเลยอ่ะ
น้องเอ๊ยังมีชื่อเกาหลีเลย
อืม
ชื่ออะไรเหรอคะ
ดำจริงจัง
ไม่เอาไม่ชอบ
ต้องมีต้องมี
ไม่ชอบ
ชื่อเกาหลีเอาชื่อไทยนะ
พี่สองคนจะมีชื่อเกาหลีเลย
อ้าวมีด้วยเหรอคะ
นี่ชิมจังแก
นี่แกชิมยัง
ยัง
ไป
ไปชิม
อ้าวไปไหนคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันได้ละอะไร
เอ้าดาราเกาหลีไงต้องไปชิม
เออ
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถ้าพูดถึงเรื่องเกาหลีนะแมงมุมเนี่ยไปกลับไม่รู้กี่รอบแล้วแถมจะกินกิมจิทุกวันด้วย
แม่ โอ้โหน้องจอยเนี่ยไม่ได้ไปเกาหลีด้วยอยู่นี่ก็กินทุกวัน
เอ่อ
ไอ้อุนจิเนี่ย
อุนจิว้ายกิมจิไม่ใช่อุนจิ
อ๋อกิมจิเออ
พี่อยากไปเกาหลีอ่ะพี่อยากไปทำหน้าอยากทำจมูกอยากทำทุกอย่างเลยอยากเป็นดาราเกาหลีอ่ะ
ทำไม
ถ้างั้นเราไปเกาหลีกันเลยดีกว่าค่ะพี่จอยไปเฉาะหน้าเลย
อุ้ยไม่เอาพี่ไม่ชอบพี่กลัวมีดแต่พี่อยากสวยนะทำอย่างอื่นได้ไหม
กลัวมีดอยากสวยนี่นี่ต้องฉีดไอ้นี่ filler filler ค่ะอืม
ฟิลเลอร์ฉีด filler ที่ไหนจมูกก็เหรอ
ค่ะ
อุ้ยงั้นไปฉีดเลยไปฉีดเลยค่ะน้องเอ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่จอยอย่าเพิ่งใจร้อนค่ะก่อนที่จะฉีดก่อนที่จะอะไรเงี้ยต้องควรจะปรึกษาคุณหมอก่อนคุณหมอจะให้คำแนะนำที่ดีว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงจะได้ปลอดภัยนะคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอออยแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
อันยองอาเซ
สวัสดี
ค่ะ
โยโอ้
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอคะพี่จิ้มพี่จอยนี่เขาโอ้โหบ้าคลั่งเกาหลีมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และเขามีความใฝ่ฝันว่าอยากจะสวยเหมือนดาราเกาหลีเขาอยากไปทำศัลยกรรมแต่ว่ากลัวเจ็บอะค่ะและเองก็เลยแนะนำว่ามันมีนวัตกรรมใหม่เป็น
ค่ะ กลัวมีด
filler ที่ไม่ต้องทำศัลยกรรมก็สวยได้ใช่ไหมคะ
filler มีคุณสมบัติในการเติมเต็ม ร่องลึกร่องแก้มรอยย่นหน้าผากเส้นๆพวกนี้เติมได้
โอ้
เพิ่มปริมาตรเนื้อเยื่อ จมูก คาง แก้ม ให้มีลูกส้ม ก็ทำได้สะดวกรวดเร็ว ปัจจุบันตัวที่เรานิยมที่สุดชื่อว่า Hyaluronic Acid นะคะ เรียกสั้นๆ เอช เอ เป็นคอลลาเจนสังเคราะห์แบบหนึ่ง ก็คือมีความเหมือน เอช เอ พวกเรามีกันอยู่แล้ว ข้างใต้หน้านะ ในผิวเราเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเหมือนมากๆ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแพ้แทบจะไม่มีเลย แล้วก็
แล้วอย่างจอยนี่ใช้สักเท่าไหร่คะมันถึงจะแบบ
ค่ะ ดูสาวขึ้น
สวยขึ้นมาค่ะดูเป็นเกาหลีอะค่ะ
พี่จอยกังวลตรงส่วนไหนคะตรงนี้
ส่วนเนี้ยค่ะส่วนจมูกอะค่ะ
ตรงนี้อาจจะต่ำนิดหน่อย เวลาเขาก็พี่จอยเสริมตรงนี้นิดนึง
ค่ะ
แล้วตรงนี้มันมีปุ่มอยู่ใช่ไหมพี่จอยก็เติมตรงนี้อีกนิดนึง
อืม
หรือปรับปลายอีกนิดหน่อยก็ได้ค่ะ
โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วเหรอ
ใช
ไม่ต้องบินไป่ไกลถึงเกาหลี
อุ้ยไม่ต้องใช้มีดหมอด้วยอุ้ยกลัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยสวย
เพราะว่าข้อดีของการทำ filler เนี่ยคือมันเจ็บน้อย
ค่ะ
แค่แปะยาชาเนี่ย พี่จอย พี่จอยก็ไม่เจ็บแหละ แล้วก็สวยเร็วให้
อันนี้ชอบค่ะฉีดเลยได้ไหมคะ
โอ้ย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้